All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run, and I'll run my gun. All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run, faster than my bullet. All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run, and I'll run my
สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็น part 2นะครับที่เรามาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ส่วน part แรกเนี่ยที่เราไปอุโมงค์ดร.ผลกลีบบัวเนี่ยเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ซึ่งมันสวยมากแนะนำนะเพื่อนๆย้อนกลับไปดูกันนะครับ ส่วนใน part นี้เนี่ยในคลิปนี้นะฮะเราก็กำลังจะมุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านอีต่องนะครับปิล็อกอำเภอทองผาภูมินะฮะซึ่งไม่ไกลจากตัวอำเภอทองผาภูมิมากนักนะครับ เราเดินทางออกจากที่พักตรงแถวๆอำเภอเมืองทองผาภูมินะครับประมาณ 7 โมงเช้านะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เช้ามากนะฮะเพราะว่าจริงๆมันต้องใช้ระยะเวลาเดินทางเนี่ยประมาณ 2 ชั่วโมง ดังนั้นถ้าเกิดไปถึงช้าเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ชมบรรยากาศยามเช้าหรือว่าหมอกยามเช้านะครับ แต่ก็ถือว่ายังมีเรื่องที่โชคดีนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนตกฮะ ตอนเช้านี้ก็เลยมีหมอกให้เราดูตลอดทางนะครับ อยู่บนยอดเขาหมอกบางๆ ซึ่งสวยงามมากเลยฮะเพื่อนๆจริงๆปิล็อกเนี่ยตัวผมเองเนี่ยมาหลายครั้งมากเลยครับ แต่ก็ไม่เคยได้มีโอกาสขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจของผมเนี่ยมานะครับ ครั้งนี้ก็ถือโอกาสได้ขี่มาสักทีนะครับเพื่อนๆ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าถนนเนี่ยมันแย่กว่านี้มากมากๆเลยนะเพื่อนตอนเนี้ยคือถนนเนี่ยจากที่เราเห็นในภาพคือมันเสร็จไปเยอะแล้วนะฮะ มันมีช่วงที่เสร็จเนี่ยคือเสร็จไปเยอะแล้ว แล้วก็ยังมีช่วงที่ต้อง รอซ่อมหรือว่าผุพังก็ยังมีบ้างนะครับ แต่ก็ถือว่าดีกว่าเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาเยอะมากครับ แต่ที่เพื่อนๆเห็นในภาพเนี่ยนะฮะก็คือจะเป็นถนนคอนกรีตยาวเลยครับวิวสวยๆข้างทางนี่ก็คือโหแบบสุดยอดมากๆ พอเราเกือบที่จะขับมาถึงหมู่บ้านอีต่องเนี่ยจริงๆเราสามารถที่จะแวะเนินช้างศึกได้ก่อนนะเพราะว่าทางเข้าเนี่ยมันอยู่ก่อนถึงทางที่จะลงไปหมู่บ้านอีต่องนะครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะแวะที่เนินช้างศึกก่อนนะเพราะว่ากลัวอากาศมันจะร้อนนะฮะแล้วก็กลัวฝนมันจะตกด้วยเหมือนกันนะครับดูจากท้องฟ้าดูจากเมฆแล้วเนี่ยอาจจะไม่รอดนะครับเราก็เลยตัดสินใจที่จะแวะเข้าเที่ยวชมเนินช้างศึกก่อนนะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นหน้าฝนนะเนี่ยผมบอกไว้เลยนะครับเนินช้างศึกเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าไปลำบากนะครับ เพราะว่ามันจะมีช่วงที่มันเป็นดินเลนเละๆนะฮะซึ่งถ้ามันเป็นช่วงที่ฝนตกหนักๆเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเพื่อนๆอาจจะ เดินทางแทบไม่ได้เลยนะครับ ข้างหน้าที่เพื่อนๆเห็นนะครับมันเหมือนเป็นแอ่งน้ำครับซึ่งรถคันหน้าเนี่ยที่เป็นรถเก๋งเนี่ยเขา ไม่สามารถที่จะไปได้หรือว่าเขาไม่กล้าไปครับเพราะว่าเราไม่สามารถเดาได้เลยว่าด้านล่างเนี่ยมันมีหลุมหรือมันมีอะไรอยู่ด้านล่างนะฮะแต่ด้วยความที่ผมเนี่ยเคยมาแล้วนะซึ่งผมก็ค่อนข้างที่จะ อาจจะมั่นใจได้ว่าเนี่ยพื้นมันก็เป็นพื้นเรียบๆนี่แหละแค่มันเป็นแอ่งน้ำเฉยๆผมก็เลยตัดสินใจที่จะลุยข้ามมันมานะครับ เนี่ยพอพ้นตรงนี้ได้แล้วนะครับมันก็จะไม่มีอะไรแล้วฮะที่เหลือก็จะเป็นทางชันๆนะครับขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็จะมีวิวที่เป็นวิวแบบโอ้โหเป็นภูเขาทุ่งหญ้ากว้างๆนะครับตรงนี้เพื่อนๆสามารถเห็นวิวแบบพาโนรามา360องศาได้เลยนะครับ จริงๆข้างบนนี้เนี่ยบางช่วงเนี่ยเขาจะสามารถให้กางเต็นท์ได้นะครับแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยเขาอนุญาตให้กางหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นเขตชายแดนนะครับแล้วก็ลมค่อนข้างที่จะแรงนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่กางเต็นท์ข้างบนเนี่ยก็คือไม่มีห้องน้ำนะฮะต้องไปเข้าตรงที่หมู่บ้านอีต่องครับ ขึ้นมาแวะเนินช้างศึกนะครับบรรยากาศสวยๆไม่มีคนเลยเพราะว่าทางขึ้นเมื่อกี้ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นจากในคลิปนะฮะก็จะเห็นว่าถนนแบบเละมากแล้วก็มีบ่อโคลนบ่อหนึ่งซึ่งต้องเสี่ยงดวงมาไม่รู้ว่าในบ่อนี้จะมีหลุมหรือเปล่านะฮะอากาศตอนนี้ก็เย็นๆนะครับไม่ได้ร้อนหรือว่าไม่ได้หนาวมากนะครับเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนเพิ่งตกนะครับอากาศกำลังดีเลยนะครับนี่เป็นยังไงบรรยากาศกว้างๆวิวสวยๆอย่างนี้นะครับ ด้านบนก็เดินขึ้นมาก็จะเป็น ฐานปฏิบัติการนะครับ เป็นจุดเป็นป้อมนะป้อมปราการ ปึ๊บ นี่ข้างหลังเราก็จะเป็น หมู่บ้านปิล็อกนะครับที่อยู่ด้านล่างก็เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะครับตรงนี้ก็ วิวสวยมากๆเลย วนไปดูรอบนี้เราก็ถึงที่หมู่บ้าน อีต่องปิล็อกแล้วนะครับก็ถึงตอน แต่สายก็เลยไม่ค่อยมีหมอกนะครับแต่ก็ฝนดูทำท่าน่าจะตกครับเราอาจจะถ้าโชคดีก็อาจจะได้เห็นหมอกนะเพื่อนๆไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เขาแบบ มาเขียนชื่อนะฮะแล้วก็ติดกันไว้นะครับก็ เยอะมากเลยยาวมากดูนี่ นี่ก็จะมีร้าน อาหารนะครับแล้วก็ร้านค้านะครับก็วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นวันหยุดยาวนะฮะสงกรานต์นี่ก็คือริมน้ำที่เราสามารถมองเห็นหมู่บ้านได้นะครับก็ถ้ามันเป็นช่วงเช้าๆแล้วแบบเป็นหน้าฝนนะตรงนี้ที่ผมเคยเห็นในรีวิวก็จะเห็นแบบ เป็น ไอหมอกขึ้นมาจากผิวน้ำนะครับหลังจากเราเดินเล่นที่หมู่บ้านสักนิดนึงแล้วก็รับประทานอาหารแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็มุ่งหน้ากลับบ้านกันนะครับแต่ระหว่างทางกลับเนี่ยเราก็ถือโอกาสแวะน้ำตกจอกกระดิ่นนะครับผมซึ่งทางลงเนี่ยมันค่อนข้างชันนะเพื่อนจริงๆถ้าเกิดว่าไม่อยากขับรถเองเนี่ยหรือว่ากลัวเนี่ยเราสามารถนั่งรถจากหมู่บ้านเนี่ยมาที่น้ำตกได้นะครับ นี้เราก็ถึงที่ปากทางเข้า น้ำตกจอกกระดิ่นแล้วนะครับด้านหลังนี่ฮะก็ขี่รถลงมาก็จะเป็นลานจอดรถอย่างนี้นะฮะต้องไปเสียค่าเข้านะครับผู้ใหญ่40เด็ก20
มอไซค์20นะครับ รถยนต์30 บาท
พอชำระค่าผ่านทางเข้ามาแล้วนะครับ ก็ใช้ เดินเท้านะครับ ระยะทางประมาณ 200 เมตรนะครับ แต่ตัวเลขไม่แน่นอนนะครับ ผมเดินมาเรื่อยๆครับ ไม่นานครับประมาณ 10 นาทีเป็นพื้นคอนกรีตแล้วครับ แล้วก็จะมีสะพานไม้นะครับ สวยมากเลยฮะเดินมาได้อีกแป๊บหนึ่งเราก็จะเจอน้ำตกอยู่ด้านหน้าเรานั่นเอง ซึ่งน้ำเย็นสวยใสมากๆครับก็อยากให้มากันดูนะครับ คุ้มค่าจริงๆครับผม